สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับผมตอนนี้มาอยู่กับรายการ Love Clinic นะครับกับดีเจปลื้มปุริมนะครับผมก็ ดีเจ
ที่ หล่อที่สุด
หล่อ
<laughs> ในตึกแกรมมี่เลยนะฮะถือว่าจัดรายการพร้อมกันวันนี้น้องเพิ่งมาวันแรกก็มีดีเจผู้ช่วยนะฮะที่มาช่วยน้องดูแลตรงนี้ก็คือดีเจกี้แนะนำตัวเองเลยดีไหม
ครับผม ครับผม
<laughs> นี่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวรับสายดีมา
โอเค
<laughs> รับสายผู้ฟังดีมา
ครับผม
ให้เขาโทรมาปรึกษาเพราะว่านี่คือรายการ Love Clinic
ได้ครับผม
เราเรียกสายสิเราลองเรียกสายเป็นดีเจต้องเรียกสาย
ยังไงฮะยังไงยังไง
ก็เหมือนเดี๋ยวผู้ฟังโทรเข้ามาเลยนะฮะใครมีปัญหาเรื่องความรัก
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราจะให้คุณผู้ฟังนะครับเข้ามาปรึกษาปัญหาความรักนะครับกับดีเจปื้มแล้วก็ดีเจเอกกี้นะครับ
เฮ้ย
ผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับความรักมาอย่างโชคโชน
ไม่โชคโชนเฮ้ยเสียงได้อ่ะ เสียงดีอ่ะโทรเข้ามา 02 111 111 111 1นะฮะ
ครับผม
มาแล้วหนึ่งสายของเราอ่ะปลื้มกดรับ ทักทายเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมจากไหนฮะชื่ออะไรครับ
อยู่กรุงเทพนี่เลยค่ะ ชื่อลีค่ะ ชื่อเต็มๆชื่อสำลี
สำลี
อ๋อคุณสำลีเนาะ
ครับผม
คือด้วยความที่หนูอะเป็นเอาง่ายๆคือเป็นสาวสองเนาะพี่น่าจะค่ะ
ครับ
คือหนูอะก็ไปเที่ยวผับ
ครับ
เวลาเราไปผับบาร์กับเพื่อนสาว เราก็จะต้องเล็งหมู่ผู้ชายโต๊ะข้างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ก็หนูก็ให้ผู้ชายคนนี้มาที่โต๊ะ แล้วเราก็ความแบบชน drink ชนแก้วกันเสร็จปุ๊บเราก็แลกไลน์แลกเบอร์กันพี่ เราก็เริ่มคุยกันมาเรื่อยๆพี่เราเริ่มแบบอยากคบเขาจริงจังพอเราตกลงเป็นแฟนกันเท่านั้นแหละพี่โอ้โห มีแต่ปัญหา
เอออะไร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องผู้หญิง
บ้างอ่ะ
เรื่องที่สำคัญคือเรื่องเงิน
อืม
เนี่ยค่ะ ก็เลยคิดว่าหนูจะไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ
หนึ่งคือระยะเวลาที่คุณคุยกันนะครับ คุณสำลีเนี่ยเราคุยกันมาเราคลิกกันแค่ไหนแล้วรักกันขนาดไหนระยะเวลาการคุยมันเยอะแค่ไหนเราเรียนรู้กันมากพอหรือยังถ้าสมมุติว่าเราไปต่อไม่ไหวนะหรืออยากพักหรืออยาก recheck ตัวเองอ่ะเราถอยออกมาก่อนแล้วแบบถ้าเป็นแบบเนี้ยผมว่าเราควรที่จะรักตัวเอง
ถ้างั้นหนู move on หนูจีบปื้มได้ไหมคะ
ฮะ
ได้สิก็อยู่ที่น้องปลื้มมาจ้ะ
ยังว่างๆอยู่นะครับ
อุ๊ย
เฮ้ยอย่าพูดเล่นนะ
โอ้ย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณน้องปื้มด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณสำลีนะครับ
ค่
ครับ
ครับ
ะ
โอ้ยเราก็เป็นชุดเหมือนกันนะเวลาเราให้คำปรึกษาเรื่องความรักเวลาการพูดจากันเป็นดีเจเนี่ยถือว่าสำเนียงเสียง soft tone อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ เฮ้ยเก่ง
ขอบคุณครับ